อือหือ ของแท้กัดจังสิบ่
หืม
ของแท้กัดจังสิบ่
หมูหยำหมดแล้ว
ว้ายอ่ะ
เฮ้ยกูกินอยู่ หาย เธอเลยว่าเขามักยังระวังเขานี่กับเขา
มักอวัยวะเพศมักอวัยวะเพศ
อหย่างเอ๊ะเขาบอกว่าให้กับเขาเดี๋ยวจะ
โอเคครับเราจะกินแบบบึ้มบ้อมอย่างนี้เลยนะครับทุกคนของแจนเยอะไหม
เยอะ
มา
โอ้โหมือสั่นเลยทุกคน
จิ้มเลย มาจิ้มเลย
ลุงมันดึงแต่นะวันนั้นบอกให้แต่กูเฮ็ดแห้งๆมาเบิ่งเจ้าของ สภาพทุกอย่างเลย เอาแต่ให้กูมาเบิ่งเจ้าของเล่นเกมเพื่อกัน แต่เก่าอะนะจะพากูตื่นมาหาฟ้ามาจะแตกหยัง วันนี้มาว่าให้กู
ถ้าจมอย่างเธอ
ก็แม่นบ่ซะ
เว้ย
ก็แม่นบ่ซะเธอแต่เก่าเธอพาเขามาฟาร์มอย่างแล้วเธอก็มาชวนเขาเล่นแล้วเขาก็ติดแล้วเธอก็มาหามนู่นนี่นั่นเขา
ห้ามอย่างเขาบริหาร
ห้ามให้เขาห้ามเล่น ห้ามเล่นให้เล่นเป็นเวลา
ก็แม่นภาษากับแม่นความเขาภาษา
ก็มันกินเวลาเขาแล้ว
เธอตื่นสายแล้ว
เธอตื่นสายอีหยัง ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดด้วยซ้ำเขาอุตส่าห์สระผมให้ด้วยซ้ำ
เอออ่า อ่า แล้วเขาผิดยังนี่
ห่วย เธอต้องให้เขาเกินเวลามันก็ต้องยับไปอีกเป็นตีสาม เคบ่ เคบ่
เออเดี๋ยวเธอซะ
นั่น
เอา
เครียดอีก
อย่างนี้
เว้าเธอเราต้องคุยกัน
เขาว่าเขาว่าบอดิ เขาว่าบอนี่
บ่เขาก็จะเครียด
นั่นเห็นบอ เธอบอกว่ามันต้องคุยกันคุยกันอีหยัง งงงงคือกันล่ะ
แกต่อไปก็หามเฮ็ดเวลาเขา เคบ่ มื้ออื่นเขาตื่นเขาสิปลุกเธอเลยแต่สิบโมงเคบ่
อืม
โอเค
เปิด
เปิดทำไมมาบอกหยัง
อ๋อ
ห่วย
แล้วก็เปิดดี
บ่
เอามาหนึ่งสองสามวันนี้อีกอย่างอีก
เขาหงุดหงิด ไม่เว้าไป
หนึ่งสองสามโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ เอ็กซ์ เดอะ ทอยเรด แล้วก็ช่อง YouTube เอ็กซ์ เดอะ ทอยเรด นะครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนเป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนี่ครับทุกคน ทุ่มกว่าแล้วนะครับทุ่มสิบเอ็ดนะฮะยังไม่กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับเพิ่งไปหาซื้อของที่จะมาทำคลิปเนี่ยครับคือก็คือซอยจุนะครับทุกคนไปซื้อซอยจุมากินนะครับแล้วก็ต้มแซ่บไปผมมองไม่เห็นข้างหน้านะครับไอ้ผักแบบเยอะมากเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามากินซอยจุแบบยั่วๆกันเลยนะครับทุกคนซอยจุตับจุสามสิบกีบจุแล้วก็ต้มแซ่บนะครับทุกคนโอ้โหโล่หิวมากเลยโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มหมูดูน่าอร่อยไหมครับทุกคน
น้ำจิ้มแบบขมๆนะคะ
อืมบึมบั่มซัมเบ้มากเลย เอามา เอาไปนี่เดี๋ยวพัก
อือหือ
ไป
ขมปี
เอาดิ
แกะให้หน่อย
เอาบ่หนึ่งก้อนบ่ อ่ะ เราก็ต้องกินด้วยกินกับโครก มันถึงจะแบบได้แบบรสชาติเย็นๆฉ่ำๆอ่ะ เราเทขึ้นทันทีเอ๊ เต็มพอดีปองหนึ่ง มา พอดีป่ะ
พอดี
เปิดไม้ได้นี่
เหลือนิดเดียว
มา อือหือวันนี้เราจัดแบบบึมบั่มซัมโบ้นะครับทุกคน
กินแบบกินได้สิได้เหรอโยกินได้เหรอ
จัดแบบ แมน อือหือดู โอ้โหเสียงไหม
อุ้ย อ่าอะไรลื่น โอ้กินโคตรเยอะ
เขาต้องแบบล้างปากก่อน มา อยากนานแล้ว
มันต้องเป็นน้ำเหลืองๆล้างปาก
น้ำเงี้ย มา
มีข้าวเหนียวเลยนะคะทุกคนดูติบเอฟ
ใส่ติบ ใส่ส่วนเขาอีกเลย นี่ไง
สดเลยเหรอ
สดเลย คือยังเบาเท้าอ่ะ อือหือ
อือหือ
อือหือ อย่างนี้เลย อือหือ เผ็ด
อืม
ฟ้าใจ
ทั้งขมทั้งเผ็ด
อืม อือหือ เป๋ ไม่เหงาแตกก็คือ คือไปดำเดียว
จะแห้งสดครับมึงไง อันนี้ต้มแซ่บค่ะทุกคน
อืม ไปซื้อต้มแซ่บจนเศร้าห่อนเนาะ โดนมาซะ มา ต้มแซ่บยั่วๆนะครับทุกคนมา สุดยอด สุดยอด ตับดูใช่ปะ เอา อืมคนนี้ดู เนื้อห่อตับ เนื้อกับตับนะครับทุกคน อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับ บอสนใจวะ สดเลย อือหือ
เสียงไปวะ
เห็นน้ำไม่หยุด
เสียงบางงมไก่กระดูก
อืม อร่อยมากๆเลย รสชาติเป็นไงเธอ
อร่อย เนื้อแบบแดง
ข้าวป่ะ
ๆเฮ้
ข้าวกันเบิร์ด ไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน อย่างนี้เลยเนาะ อืม
ขอต่ำหน่อยดิ
เดี๋ยว เผ็ด โอ้ ห่อนบอกเผ็ด อื้อหือ มา สามสิบจีบอ่ะ แล้วก็เนื้อแล้วก็ข้าวเหนียว
ตับนะทุกคน
พักยังไงเธอ
หึ
พักยังไง
เอาชื่ออะไรด้วย แล้ว
ลองเบิ่งเลย
ลองแล้วอ่ะ
อืม อือหือ ดูครับ ต้มแซ่บ เจ้าอ่ะ ต้องเผ็ดต้องขมอ่ะ อ่า สวงนี่ว่ะ อือหือ สดเนี่ย
หึ
สด
อืม
เดี๋ยวพัก เขาต้องจุ่มก่อนบ่
อืมชนก่อนอย่างจุ่ม
หนึ่งสองไป โอ้เผ็ดแถววะเธอ โคตรเผ็ดเลยทุกคน อืม เดี๋ยวนม
เผ็ดมาก
อืม มา ตับ แล้วก็สามสิบจีบ กดหมุนน้ำผึ้งมาอยู่นี่วะ
อืม
อย่างนี้นะครับทุกคน ตับแล้วก็สามสิบจีบ อือหือ
ร้อน
บัง น้ำจิ้ม อือหือ
เผ็ด
เผ็ดจริง ยอมรับ
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะทุกคน
หนวดมันเข้าไป จิ้มจิ้ม อืม อืม ผักอย่างนี้ขึ้นเหรอวะ
หืม
ผักอย่างนี้ขึ้นนะ
อ๋อฮะ
นะ
อ๋อฮะ
ขึ้นเหรอวะ ขึ้นมาขึ้นบ่
ขึ้นคืออย่างอ่ะ
ขึ้นแบบออกบ่ขมแต่ว่าขึ้นอ่ะ ออกขมขมไหม
จับบ่ถึกตอนตับจักเถื่อ เนี่ย
อืม สดเลยใส่วะ มันเขาจะให้ นี่ตับมันอยู่นี่ อ๋อ อะไรปันไหน เผ็ดมากครับคนดู คนไหนมากินเผ็ดนี่มาสวงเลยมึงได้บอสั่งเรา สั่งเลย อืม นี่จะออกแตงดับได้
หืม
ไม่ได้ออกแตง
เป็นหยัง
ดับเผ็ดได้
เบิ่งมันเอาตับมาให้
เดี๋ยว สดแมงเลย กินให้มันสดไปเลย
ดินขาดเด้อ
ไปยัง
โคตรเผ็ด จนสดว่างั้น
กินมันสุดๆไปเลย
เอาคือบ่สดนั่น โอ้ยเผ็ด
ไอ้พักยัง
ผักชี ฮ้อน
สุดว่ะ
โอ้
บอกกล้าแล้ว นี่ครับ เธอ กินกันไหน
เผ็ด
เขากินตั้งยังไงบ้าง บ่อยก่อน <laughs> ทำใจว่าไงอยู่
เพื่อยังไหม พริกหวานนะ
อืม
เอาไว้เนาะ
อืม
เอาไว้กินกับซีฟู้ดดีกว่า
อืม
ใส่บักแตง
อืม
อื้อหือ
ผมไม่อารมณ์หรอก
อื้อหือ ไม่ห่างเลย
เพชรป่านใครมีอารมณ์กับบ้าแล้ว
หึ
เพชรป่านใครมีอารมณ์กับบ้าแล้ว
อารมณ์อย่างก่อน
อารมณ์เงี้ย
เป็นหยัง
เอาฉันมากินอ้อยเขาเนาะ
อะไร กินอ้อยเด้อเพื่อ
อันนี้ว่าหันเนี่ย
เขามีหม่องใดให้หน้าอ้อย
กัดแตงมาหันนี่
เอากัดแต่งซื้อมันเป็นหยัง
แล้วเธอต้องมองเขาทำไม
แล้วจะมองเรื่องอย่างจะมองกล้อง
พอเธอมองเขาบอยมองเขา
อืม บ่เวิร์กบ่เวิร์ก
อืม
เว้ยอันนี้จุ่ม
อ๋อเธอก็ชิวแท้
รถ
ฮะ
ปิดเลย
เธอก็ชิวแท้วะ ไปซื้อมาตับได้โคตรน้อยนะครับทุกคน
เฮ้ยที่ตกที่ตก
อือหือผู้สาวกินตับ เขาเอิญนะ
อืม
ผู้สาวกินตับ มันผ่านหมอลำเหรอ ผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวเรียนหนีนี่
อืม
น้ำผ่านหมอลำ มาเด้อผู้บ่าวกินตับ กินซอยจั่วสิวะ เราเขาอยู่บ่
อืม
<laughs> อยู่ใส่เราเขา
แบบนี้เลย
เราเขาแล้ว
อู้
เออแล้วงอพร้อม
ยาวค่ะ มันเสีย เสียตกเลย
อ่าอ่าสอนสอนดิ เอากัดปากแบบขยัง
อืมกัดออกด้วยกัน
ให้น้ำมันให้น้ำมันออกทางนั้นบ่
อืม
อ๋อ อืมอืมเว้ย
สั่งอะไรเพื่อเลยครับ
ฮะ เขามีอารมณ์มาเธอบ้านี้
อืม
เพลงเด็ดล่ะ ฮะ เธอเฮ็ดเซ็กซี่โพด
กูเศร้าเว่าไป
ฮะ
เศร้าเว่าไปห้องน้ำไป
เอากันเธอเฮ็ดเซ็กซี่ไงเฮ้ยเอาเดียวเดียวดิ
อืม
เอ้ย เขาบอกไว้ล่ะ เธอเขาบอกไว้แล้วเพลงไหนนี่ ฮะ เขาบอกไว้แล้ว เธอเห็นแบบเซ็กซี่โพด อืม อือหือ ของแท้กัดจังสิบ่
หืม
ของแท้กัดจังสิบ่
หมูหยำหมดแล้ว
ว้ายอ่ะ
เฮ้ยกูกินอยู่ หาย
อ๋อเธอมาเฮ็ดยั่วเขาทำไมล่ะ ระหว่างภูเขากับทะเลเธอว่าเขามักหยัง
ทะเล
ให้ตอบอีกทีนึง
ทะเล
ให้ตอบอีกทีนึง
ทะเล
ทะเลเขาบ่ได้มักทะเล เอาบ่ถามเขาบอกว่าเขามักหยัง <laughs> ถ้าอยากดูคำตอบ
เขารู้อยู่
<laughs> ว่าเขาจะว่าหยังเขามักหยัง
เธอเชื่อว่าเธอมักเขา
เด้เดี๋ยวเธอคือบอกให้เขาว่าเด้
เขารู้ยังไง เธอเลยว่าเขามักหยังระหว่างทะเลกับเขา
มักอวัยวะเพศมักอวัยวะเพศ
อหย่างเอ๊ะเขาบอกว่าทะเลกับเขา
<laughs> เอาก็มันบ่มีหยังเธอมักเลยเธอมักแนวเดียว
บอ
รอได้มักอย่างเดียวเออ
ว้าวมึงยังไม่ว่าให้คนดูว่ากูจังไรขนาดนั้น
เอ้าก็อีหลีก็เอ้าก็บอกกัน
เออว้าวไม่ตัวไม่เป็น เธอว่าทะเลกับเขาเขามักหยัง
มักทะเล
เปียงก็คิดว่าเขามักทะเล
ก็เธอมักไปทะเลเนาะ
มาแม่น
เธอมักหยังซะ
เพราะหยังสาเขาจึงอยากไปทะเลเขาจังชอบทะเลทะเลล่ะ
ก็เธอมักไปเล่นน้ำมักไปถ่ายรูป
บ่แม่น
อีหยังซะนะเธอมักหยังซะ
เขาชอบเธอเขาชอบเธอ
เออทุบเขายังเออทุบเขายัง
เขินเขิน
ทุบเขายังบ่เก็บอ่ะฮะ ห่วย
อิ่มหว่าเธอพาเขาเล่นยังกับลูก
อิ่มคือกัน เล่นเอียงผ้าเธอกินอุ้ยเธอโอ้ แล้วกูจะซับบอกกว่าก็บาดเลย
ชอบ
ติดแขว
ชอบ
ยา
ชอบ
เขามักอันที่มันเป็นอันนี้มากกว่า
อันนี้มันเป็นหยัง
เป็นแบบแงะออกมาน่ะหมักหอยอ่ะเขามักหมักหอยแล้วก็มาตำปาก
เงี้ยเงี้ยมา
มักจั่งซั้นน่ะ มักแบบแบบนอนเขามักมักแบบนอนแล้วก็แบบอยู่ซิว่าตำปากเสียไหม
เออปิดคลิปปิดคลิป ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
อยากเจอเสีย
อุ้ยว่าเหี้ยยังปิดคลิป
โอเคครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพจแล้วก็ YouTube เราไว้ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
บายบายค่ะทุกคนอันนี้เราไม่ได้จะเอาไปทิ้งนะคะทุกคนอันนี้เราก็คือจะเก็บไว้กินรอบดึก
กินต่อให้จะไปชิมแล้วฮาว
รอบดึกนะคะทุกคนโอเคไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
งองแงงงแงงงแงงงแง สีกัน